สวัสดีครับทริปนี้นะครับหลักๆเลยคือเราจะไปดูบอลยูโรกันนะครับ จริงๆบอกว่าตั๋วเนี่ยซื้อไว้นานแล้วไม่รู้เลยนะครับว่าตั๋วที่ซื้อมาเนี่ยจะได้ดูระหว่างใครแข่งกับใครนะครับ แต่สุดท้ายนะครับเป็น รอบรองที่อังกฤษเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับ ผลเนี่ยหลายๆคนคงรู้กันไปแล้วเอาเป็นว่าผมพาไปดูเบื้องหลัง ที่เราไปดูที่ stadium กันนะครับ เรานะครับเดินทางไปที่เยอรมันนะครับ ลงที่แฟรงก์เฟิร์ต ก่อนจะเดินทางไปสนามแข่งที่ดอร์ทมุนด์นะครับ เราก็แวะชม ไฮไลท์ของเยอรมันฝั่งตะวันตกนะครับ ก็คือวิหารที่โคโลนนะครับ เป็นวิหารทรงโกธิกนะครับ อายุกว่า แปดร้อย ปีแล้วนะครับ ใช้เวลาในการสร้างเนี่ยร่วม หกร้อย ปีเลยทีเดียวนะครับ เริ่มต้นสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด เสร็จสมบูรณ์ใน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ นะครับ หอคอยเป็นหอคอยคู่ที่เป็นหอคอยคู่ทรงโกธิกนะครับ สูงที่สุดในโลกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมตรนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน World Heritage นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินทางผ่านดุสเซลดอร์ฟนะครับ เป็นอีกเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ แต่เราไม่ได้แวะ นะครับ ก็ไปถึงดอร์ทมุนด์นะครับ สนามเนี่ยเปิดให้เข้านะครับ ประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ แข่งกัน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสำหรับ กระบวนการในการเข้านะครับ เราก็ขับรถมานะครับ เราก็ต้องหาที่จอดก่อน ซึ่งก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเราได้ที่จอดนะครับ แล้วก็ เข้าผ่านด่านตรวจนะครับ การตรวจบัตรที่นี่ค่อนข้างเป็นมืออาชีพนะครับ เป็นการตรวจผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ไม่มีไม่มีเป็นบัตรกระดาษนะครับ ก็เป็นการสแกน คือตรวจแล้วเนี่ยบัตรมันจะหายไปจากระบบ นะครับ เราก็ได้ที่นั่งประมาณด้านหลัง ด้านมุมนะครับ แต่ว่า วิวเนี่ยค่อนข้างดีเห็นเห็นการแข่งขันค่อนข้างชัดนะครับ ส่วนผลการแข่งขันก็เป็น เข้าทางคนที่เชียร์อังกฤษนะครับ ชนะไป สองต่อหนึ่ง นะครับ เป็นการแข่งขันที่สนุกมากๆนะครับ แล้วก็ production การ จัดการเนี่ยค่อนข้างเป็นมืออาชีพมากๆ สมกับเป็นบอลยูโรนะครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับทริปแรกนะครับ การเดินทางมาที่เยอรมันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ